เขียนมุมและบอกชื่อมุมตามข้อกำหนด มีข้อกำหนดมาให้ ให้เขียนรูปและบอกชื่อมุม ข้อกำหนดให้เขียนมุมป้าน มีรังสี UT และรังสี US เป็นแขนของมุม ให้เขียนมุมป้านนะคะ สังเกตมีตัว U กับ U เหมือนกันใช่ไหมคะ เรากำหนดจุด U ก่อนเลยค่ะ กำหนดจุด U ต่อไปเราจะทำการเขียนรังสี UT นะคะ มีจุด U แล้ว นำไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นดังภาพค่ะ มี U แล้วต่อไปก็ตัวอะไรคะ ตัว T เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว T ค่ะ ต่อไปเขียนรังสี US มีจุด U แล้วใช่ไหมคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ ลากเส้นดังภาพค่ะ จากจุด U นะคะ ให้มีลักษณะของมุมป้านก็คือให้กางออกไปนะคะ เรามีตัว U แล้วต่อไปก็เป็นตัวอะไรคะ ตัว S เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว S ค่ะ เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว S เราก็จะได้มุมป้านที่มีรังสี UT และรังสี US เป็นแขนของมุมดังภาพนะคะ เขียนชื่อมุมตัว U อยู่ตรงกลาง เราจะอ่านว่ามุม S U T หรือจะอ่านว่ามุม T U S สลับที่กันได้ระหว่าง S กับ T นะคะ แต่ตัว U ต้องอยู่ตรงกลางเสมอ ชื่อมุม S U T